ก็สวัสดีครับ ก็จะมาลองรีวิว xiaomi เจ็ดสิบ mi นะครับ เพิ่งได้มาเมื่อกี้เลยจากลาซาด้านะครับ ดูอุปกรณ์นะครับ ก็จะมี น่าจะ เดี๋ยวดูก่อน แพ็คมาดีมากเลยนะครับ นี่นะครับ กล่อง ก็ในอุปกรณ์ภายในนะครับ ก็มาดูกัน เดี๋ยว ภายในนะครับ ก็จะมีที่ชาร์จ นะครับ หัวเป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว power bank แบบชาร์จ สตาร์ทเจอร์ สตาร์ทรถด้วยนะครับ เดี๋ยวขยับก่อน นี่ครับห่อมาห่อมาดีมากนะครับห่อมาดี ชอบครับแบรนด์ Xiaomi โทรศัพท์ผมก็ Xiaomi นะครับแบรนด์เดียวกันนะครับนี่ครับ โอ้โหสวยงามนะครับ สวยงาม จะมี ตุ่ม power มีไฟ มีช่อง Type C แล้วก็มี ยู เอส บี นี่ครับ นี่ครับ ดี ซี cable รถนะครับ เดี๋ยวผมจะลองนะครับ วันนี้แบตหมดพอดีนะครับ ว่าจะใช้ได้ไหมนะครับ เปิดดูกันครับ สาม สามจุดนะครับ แล้วลองดูว่าใช้ใช้ได้ไหม นะครับ นี่นะครับ ก็จะลองสตาร์ทดูก่อน ไม่ติดนะครับ เดี๋ยวก็จะลองมา หน้ารถ แบบแรกนะครับ แล้วก็เอานี้มาเสียบนี่ก่อน เสียบกับหัว เสียบ เสียบเข้ากับตรงนี้นะครับ เสียบกับตรงนี้ ก็จะมีขั้วบวกขั้วลบนะครับ เสียบให้ตรงครับ เดี๋ยวมาลองกันนะครับ เดี๋ยวมาลองครับ ไม่เคยครับ ก็เขาว่าดีครับ แต่แต่ผม อันนี้แค่สามจุดนะครับ แค่สามจุด นะ จะลองคีบสี นี่ก่อนนะ แดงนะ แดงคีบแดงดำคีบดำนะครับ อืม โอเค คีบแดงดำคีบดำ โอเค โอเคนะครับ ลักษณะอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวลองดู อันนี้สามขีดนะ ผมไม่แน่ใจนะว่าสามติดเปล่าแต่ ถ้าที่เขารีวิวก็สี่ทั้งหมดนะ ไม่ติดนะครับ ไม่ติดเดี๋ยวลองไปชาร์จไปสี่สี่ก้อนก่อน เดี๋ยวลองสตาร์ทสี่ก้อนนะครับ เดี๋ยวมันรีวิวอีกรอบหนึ่งโอเคนะครับ อันนี้ชาร์จเต็มสี่จุดแล้วนะครับ เดี๋ยวไปลองสตาร์ทดูอีกที สตาร์ทติดจริงครับพี่น้อง ยอดครับ นี่ครับ